ตอนที่2ตะกะวิเคราะห์อ่านจิตใจ วิเคราะห์อ่านจิตใจ อ่านจิตใจ สามารถอ่านความนึกคิดของผู้ที่สัมผัส เพราะแบบนี้นี่เองสินะ เฟด ท่านล็อกซี่ ปลอดภัยสินะ สีหน้าของเขาดูแย่มากเลยหวังว่าจะไม่เป็นไรนะ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ไม่มีครับ ผมปลอดภัยดี งั้นเหรอ เขายังชั่วที่เขาไม่เป็นอะไร เมื่อกี้มัน ตอนนี้ฉันต้องไปรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้เบื้องบนรับทราบ คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ถ้าเป็นไปได้ช่วย ให้ผลงานทั้งหมดเป็นของล็อกซี่ได้หรือเปล่าครับ เอ๊ะ ทำไมล่ะ นายเองก็จัดการได้คนหนึ่งไม่ใช่เหรอ ผมก็แค่โจมตีตอนที่เขาบาดเจ็บหนักเท่านั้นครับ การต่อสู้ทั้งหมดเป็นของท่านล็อกซี่ แล้วถ้าเรื่องที่ผมมีส่วนช่วยในวันนี้ถึงหูของท่าน ลาฟาแล้วก็ สำหรับผมแล้วคงจะไม่ดีนะ ก็พอเข้าใจอยู่นะ ได้จะทำตามที่นายขอละกัน ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถ้านายไม่ช่วยฉันในวันนี้ฉันก็ไม่มีทางจัดการพวกโจรได้ทั้งหมดหรอก ฉัน ควรจะทำอย่างไรเพื่อตอบแทนนาย ผมยังไม่ได้ทำอะไรที่มีค่าให้ตอบแทนเลยครับ และอีกอย่างไม่เห็นจำเป็นต้อง เพราะ ถ้าเธอมาพัวพันกับเราแล้วก็มันอาจจะสร้างปัญหาให้เธอได้ ใช่สิ ทำไมไม่ลองมาทำงานในบ้านของตระกูลฮาร์ดล่ะ เอ๊ะ แต่ผมคือ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเบลิกหรอกนะ หรือว่านายคิดจะทำงานให้พวกมันไปตลอดชีวิตงั้นเหรอ เธอพยายามที่จะช่วยเรา ทั้งที่ตัวเองรู้สึกว่าต้องมีปัญหาตามมา จะอยู่รับใช้พวกมันจนตายหรือว่าจะมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นภายใต้คำสั่งของท่านล็อกซี่ เรื่องแค่นี้ไม่ต้องบอกก็รู้ ผมจะตั้งหน้าตั้งตารอวันที่จะได้ทำงานร่วมกับท่านนะครับท่านล็อกซี่ ก็เช่นกัน ฉันก็เช่นกัน ถ้างั้นตอนเย็นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะพาไปพบกับหัวหน้าตระกูลฮาร์ดนะครับ ใครจะไปรู้ได้ล่ะว่ามันทำงานอย่างนั้น ตะกะทำงานเมื่อผู้ถือครองรู้สึกหิว ความสามารถคือกลืนกินวิญญาณของศัตรูที่ถูกฆ่า และจะได้รับ status กับ skill มา skill ตะกะ ซึ่งก็หมายความว่า ยิ่งฆ่าเราก็ยิ่งแข็งแกร่ง แค่นี้เราก็จะสามารถแก้แค้นพวกที่เคยดูถูกเราได้ ยังไงก็ตาม เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น เราควรที่จะหา สวัสดีครับคุณลูกค้ากำลังมองหาอาวุธดีๆอยู่หรือเปล่าครับ ยังไงก็เชิญเข้ามาก่อน รู้ได้ยังไงว่าผมต้องการอาวุธ ก็ข้าทำงานเป็นพ่อค้ามาตั้งหลายปี จะรู้ก็คงไม่แปลก แล้วลูกค้ามีเงินเท่าไหร่หรอครับ คือว่า พวกยาจกงั้นเหรอ เนี่ย ข้าไม่มีอะไรให้คนอย่างแกดูหรอก ถ้ามีเงินมากกว่านี้เมื่อไหร่จะค่อยกลับมาแล้วกัน ทำงานตั้ง5 ปีแต่เราสามารถเก็บออมเงินได้แค่นี้2 เหรียญเงินเท่านั้น เฮ้อ ก็รู้นะว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้ออาวุธดีๆด้วยเงินแค่นี้ ถ้าส่งเหรียญแล้วก็เลือกจะเอาพวกขยะตรงมุมนู้นสิ เอ๊ะดาบ ยังไงก็ไม่มีอะไรนั่นแหละนะ จากที่ตรวจดูแล้วไม่มีอันไหนที่มันใช้งานได้เลยแฮะ เลอะไปด้วยฝุ่นและคราบน้ำมันทิ้งไว้ราวกับเป็นเศษขยะเหมือนกับเราเลยสินะ เฮ้เจ้าน่ะ มีวันได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้เลยล่ะ จงซื้อข้าสิ การพบกันอย่างแปลกๆของพวกเขาจะนำมาซึ่งสิ่งใดกันแน่